สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับ Pipat ช่างสร้างบ้านอีกนะครับ อันนี้เป็นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่ผมได้ลงแบบตีผังของบ้านหลังนี้นะครับ ผมบ้านทรงนี้นะครับ อันนี้คือรูปที่เอามาจากในเน็ตนะครับ นี่ก็จะสวยนะครับ แต่ว่าเราก็เอา เอารูปมาแล้วก็มาดัดแปลงนะครับ ไม่ได้เหมือนทุกอย่างนะครับ ผมพอดีอันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วพอทำจริงก็จะ แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบนะครับ จะเปลี่ยนสไตล์นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับ ที่เราจะใช้งานนะครับ ผมของตัวบ้านนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตรนะครับ ผม ครับพื้นที่หนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตร ยังไม่รวมโรงรถนะครับ พอดีอันนี้มีโรงรถด้วย นะครับ บ้านพอดีช่วงก่อนผม ถ่ายรูปไว้ไม่ค่อยสวยนะครับ ภาพก็เลยไม่ค่อยแจ่มนะครับ คือ บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้นึกว่าจะลง YouTube นะครับ ผมก็เลย ถ่ายไว้แบบใช้กล้อง ธรรมดาถ่ายนะครับผม เนี่ยครับหลังจากที่เราเทตอหม้อแล้วนะครับ ผมระดับต้องให้ได้ด้วยนะครับ เราเผื่อไว้รับท้องคาน สักเผื่อสูงกว่าท้องคานสักสองเซนสามเซนนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็ถมแล้วก็บดอัดแล้วก็เทลีนนะครับ ผม ลีนนี่สำคัญนะครับ ถมบดอัดช่วงช่วงที่อยู่ใกล้เสานะครับ ที่ว่าดินจะหลวมๆนะครับ เราก็ถมบดอัดดีๆนะครับ เสร็จแล้วเราเทลีนนะครับลีน ไว้วางวางเหล็กคานนะครับ ผมเนี่ยครับ เทลีนไว้จะทำงานง่ายนะครับ เทลีนนะครับ ผมแต่ผังเนี่ยครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับอย่าเพิ่งเอาออกหมดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดึงแนวไงครับ ดึงแนวแล้วก็ทำระดับไว้นะครับ ที่เสาเวลาเราทำงานจะง่าย แล้วก็ วางเหล็กคานนะพวกนี้จะได้ตรงนะครับ คือเวลาเราวางตรงนะเวลาเราเข้าแบบ แล้วก็เราทำงานภายหลังมันก็จะง่ายนะครับ ผม แรกๆเราอาจจะ คุกๆคักๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเทลีนทำไว้อย่างนี้เราฝึกให้เราชินนะครับ ก็ง่ายนะครับ เราก็ดูตามแบบนะครับลีนท้องคานตัวไหนรับผนังเราจะวางคานตรงไหนเราก็เทไปครับ แต่ว่า ตรงไหนไม่ถึงเราก็ถมแล้วก็บดอัดดีๆนะครับ ช่วงท้องคาน ทำงานง่ายมากนะครับ แล้วก็เดินระบบพวกประปาพวก นี้ในห้องน้ำให้เสร็จนะครับ ผม ครับวางสลิปไว้ให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยวางเหล็กคานนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแบบด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวลืมดูแบบนะครับ มากดใส่ที่หลังลำบากกันนะครับ ผม ส่วนบ้านต่างจังหวัดน้ำดี ผมจะเดินทีหลังนะครับ ผมน้ำดีไว้บนเพราะว่ากลัวพื้นทรุดแล้วเดี๋ยวทำให้ท่อหักนะ เนี่ยครับผังผมจะเหลือไว้เป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ พอเราวางคานวางอะไรเสร็จเราทำระดับไว้ที่เสาน้ำมาร์กไว้ที่เสาเสร็จนะครับ ผม แล้วค่อยเอาออกกันนะครับ เนี่ยผมจะใช้เป็นแบบพลาสติกนะครับ อันนี้ที่อุดรธานีนะครับ ผมจะใช้แบบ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 คานเนี่ยเป็นแบบพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าทำงานง่ายนะครับ แบบก็มีระยะยาวไม่หนักมากนะครับผม แล้วก็ค่าเช่าก็ไม่แพงมากนะครับ เพราะถ้าซื้อเราก็ไม่มีที่เก็บนะครับผม เพราะว่าใช้แป๊บเดียวนะครับ ผมใช้แบบอย่างคาน คานบ้านหลังหนึ่งก็จะใช้ไม่เกิน สี่ห้า วันนะครับผม เนี่ยครับ ภาพที่ถ่ายไว้นะครับ อันนี้เป็นภาพเก่านะครับ เนี่ยคานถ้าเกิดว่าเราจะเอาสูงห้าสิบผมก็ใช้คานห้าสิบเลยครับ แล้วก็เพิ่มปลอกเอานะครับผม แต่ว่าระดับเทเวลาเราเทลีนนะเราทำระดับดีเทลีนได้เสมอทำงานง่ายนะครับ วางเหล็กแป๊บเดียวนะครับ ไม่คดไปคดมาเข้าแบบก็ง่ายนะครับ เรื่องการเทลีนนะครับ เนี่ยเข้าแบบได้เร็วนะครับ ถ้าเป็นแบบพลาสติกนะครับ แต่แต่ต้องดูนะครับ เอาใหม่หน่อยนะครับ ถ้าเก่าคดมากก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเสริมเป็นแบบไม้เป็นบางช่วงนะครับ เพื่อเพราะว่าแบบพลาสติกตัดไม่ได้เนาะ ครับ พอเทคาน เทคานเสร็จนะครับ เราก็แกะแบบส่งเดี๋ยวพอดีที่อุดรจะสะดวกนะครับ ก็โทรให้ร้านมารับไปได้เลยนะครับ ให้ร้านมาส่งก็ได้นะครับ แถวหนองหานแถวบ้านผมนะครับ แล้วก็เรื่องการเทคอนกรีตก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้สเต็งสองสี่ศูนย์นะครับผม เทคานนะครับ เหล็กคานก็แล้วแต่แบบนะครับ เหล็กของคานแล้วก็ขนาดของคานนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ของผมใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วครับ ส่วนใหญ่ เหล็กผมก็จะวิ่ง วิ่งยาวเลย สิบสอง มิล หก เส้น หรือไม่ก็ สิบหก มิล สี่ เส้นอย่างนี้นะครับ แล้วเสริมเป็นช่วงตามแบบแปลนนะครับ ลองดูแบบนะครับ ถ้าไม่มีแบบผมก็วิ่งหกเลยนะครับ บนสามล่างสามนะครับ เนี่ยครับ พอเทคานเสร็จแล้วนะครับ คานก็จี้ด้วยคอนกรีต เออจี้ด้วยวายจี้คอนกรีตนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้รางรางเทนะครับ เลยใช้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใช้รางต่อแล้วก็เวลา เราทำงานเราถ้าเรามีปัญหาเราเคย ยากนะครับผมเคยแบบมีปัญหาติดปัญหาผมก็จะทำแรมให้รถ รถปูนให้ขึ้นสูงกว่าคานไว้จะได้ใช้คนน้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแมคโครขุดออกนะครับ เวลารถปูนจอดจะได้เท เทได้ง่ายนะครับผม เพราะว่าต้องใช้รถใหญ่เทสูงมันจะได้ประหยัดคนนะครับ นี่แล้วก็มีบางหลังนะครับ เวลา ถ้าเกิดปลวกเยอะส่วนใหญ่แถวบ้านเราปลวกเยอะนะครับ ดินมาจากท้องนาก็จะมีการเดินท่อปลวกแล้วก็ฉีดปลวกไปก่อนเที่ยวหนึ่งด้วยก่อนถมดินนะครับ ก็จะเดินท่อปลวกไว้นะครับ ท่อปลวกก็โผล่มาไว้ไว้เผื่อฉีดทีหลังนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากก็จะแถมให้เจ้าของบ้านนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เอาไว้เผื่อต้องเดินไว้ข้างคานเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ท่อจะหลุดหมดนะครับ ท่อจะยับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราต้องเทพื้นห้องน้ำก่อนนะครับ ค่อยเทพื้น ถมดินเสร็จแล้วนะครับ ผมจะปูพลาสติกด้วยนะครับ รถปลวกเสร็จแล้วก็โทเออปูด้วยพลาสติกทีนึงนะครับผม เนี่ยครับปูก็กันน้ำปูนไหลซึมลงดินนะครับพอถมทรายเสร็จแล้วนะครับบดอัดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับพื้นส่วนใหญ่ก็จะปูพลาสติกหมดนะครับบ้านทุกหลังนะครับที่ผมทำอยู่ทางทางนี้นะครับทางอุดรนะครับ เพราะปูพลาสติกก็จะมีข้อดีหลายอย่างนะครับกันน้ำปูนไหลซึมผ่านเร็วนะครับไม่ทำให้ปูนแตกด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เทพื้นนะครับ พื้นส่วนใหญ่หนาไม่เกินสิบเซนนะครับต้องดูแบบดีๆนะครับลด step ลดอะไรนะครับ ระดับ แล้วก็นี่ครับตัวสำคัญเหมือนกันนะครับคือเหล็กเสานะครับ ถ้าเราไม่ได้เจาะเสียบนะครับส่วนมากแบบพลาสติกแบบเหล็กเนี่ยมันเจาะเสียบไม่ได้นะครับผมจะทำเป็นตัว ยู อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยช่วงที่วัดตลับเมตรเนี่ยจะยี่สิบ ยี่สิบเซนครึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมให้ขนาดเท่าเสานะครับใหญ่กว่าเสานิดนึง เนี่ยครับขนาดจะยี่สิบเซนครึ่งนะครับเป็นตัว ยู ใช้เหล็กสองหุน ตัดประมาณหกสิบเซนนะครับเนี่ยเอาไว้ปูกับปลอกนะครับเพื่อ ช่วยนะครับช่วย ช่วยไว้เวลาเราก่ออิฐนะครับผมอันนี้อันนี้ผมทำตัวอย่างเป็นตัวกลางให้ดูนะครับผนังอยู่ด้านไหนเราก็เอาไว้ทางนั้นนะครับผนังอยู่ริมไว้ริมนะครับ ซ้ายไว้ซ้ายขวาไว้ขวา กลางไว้กลางนะครับผมเราก็ทำเป็นตัวยูอย่างเงี้ยนะครับลงมา ผูกลวดไว้ กับปลอกนะครับตรงกลางผูกลวดไว้พอให้วิ่งได้นะครับแล้วก็แบบเข้าไปดันก็จะพอดีนะครับ แต่ส่วนข้างล่างของเหล็กนะครับที่เราทำเป็นตัวยูไว้ให้มีถ่างออกนิดนึงนะครับประมาณเซนหนึ่งนะครับให้มันดีดเวลาเราเข้าแบบมันจะได้ดีดชิดแบบนะครับ เราก็ถ้าบางต้นเราก็อาจจะผูกลูกปูนเสริมแต่ถ้าเรามีตัวนี้นะครับลูกปูนแทบไม่ได้ผูกถ้ามีสี่ด้านนะครับ แล้วแต่ผนังนะครับผม เวลาเราแกะแบบออกมาก็จะเห็นรอยเหล็กเราค่อยดึงออกมานะครับผม ในเวลาเรา เข้าแบบเสาเทนะครับมันก็จะไปชิดกับแบบนะครับ เนี่ยครับแบบก็ใช้แบบพลาสติกครับแบบพลาสติกกับแบบเหล็กเพราะว่ามันเจาะไม่ได้นะครับคือถ้าเราแล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับคือถ้าเจาะเสียบผมไม่มั่นใจผมเลยอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับผมเลยใช้เหล็กทำที่อย่างผมว่านะครับเวลาแกะแบบออกมาถึงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ไม่ได้ออกมาหมดนะครับมันจะดีดออกมาส่วนใหญ่จะดีดออกมาเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราค่อยเอาตะปูคอนกรีตเวลาเราแกะแบบแล้วค่อยปูคอนกรีตแตกๆออกมาก็จะเห็นเหล็กนะครับ เวลาก่อจะดูแน่นหนากว่านะครับผม ถ้าเป็นแบบไม้เราเจาะได้ก็โอเคนะครับแต่ว่าแบบไม้ก็เปลืองนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบพลาสติกนะครับผม เนี่ยครับเวลาเราแกะแบบออกมาปุ๊บ ก็จะเห็นเหล็กนะครับเห็นปลายเหล็กดำๆๆแล้วก็ใช้ตะปูคอนกรีตแค่แค่แค่ออกมาหรือสกัดนะครับแล้วก็ดึงออกมาไว้ดึงออกไว้ พอเราเทเสร็จนะครับเสาเนี่ย ผมก็จะห่อด้วยพลาสติกหมดนะครับผมเราทำลายทำระดับเสาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ห่อพลาสติกพันไว้นะครับผมบ่มบ่มเสานะครับ เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็จะถึงขั้นตอนของการติดแผ่นเพลทนะครับขั้นต่อไปนะครับ เนี่ยครับสำหรับงานโครงสร้างพื้นจากจากพื้นดินถึงเสาก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นงานเหล็กนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นงานเหล็กหลังคานะครับเหล็กโครงหลังคาแบบสาม step นะครับตัวตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะ อธิบายเรื่องโครงเหล็กหลังคาให้ละเอียดเลยนะครับของหลังนี้นะครับสำหรับวันนี้คิดว่าบางอย่างอาจจะพอมีสาระให้กับบางท่านมั่งนะครับ ครับต้องขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ